สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าปะลุง
เฮ็ดดีๆนะลูกผมเจ้ายึงอะไร
กินหมกม่วงสุกเด้อหมกม่วงสุกเด้อ
สระผมหน่อยเด้อไปอาบน้ำเด้อ
ซื้อหมกม่วงสุกมาสู่นางลุงกินของหมักเพิ่น แซ่บหมกม่วงไอ้หวานหวาน
ชิมเบิ่งเลย แซ่บ
โล30,000สองหน่วยพอดีโลหนึ่งเต็มเปี้ย สิดื้อโฟน สิดื้อมาเลยโฟน ไผไหลเพิ่นอ่ะนะ
เต็ม
ฮะ
ยังบ่ได้เป็นเครื่องบ่
ติม เวลาเจ้าหยอกน้องเจ้าบ่ต้องหยอกคือเก่าเด้อแบบว่าเฮ็ดผีเฮ็ดสางหลอกน้องบ่ต้องหลอกเด้อ น้องสิเลอเข้าใจบ่ มันมักเลอแล้ว หลังจากเจ้าหยอกแบบนั้นดูๆ เปลี่ยนเด้อบ่ต้องหยอกน้องแบบ
บ่เฮ็ดคือผีใส่นะ
บ่ต้องลี้อยู่นำผ้าห่มแล้ว บ่ต้องจวดน้องบ่ต้องลักลี่มันแล้ว
แต่จังหน่อยเพราะว่าผีเด้อผีเด้อ แม่เอ้ย
แม่ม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  แม่ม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 มากินมะม่วงนี่ มาแม่มากินไอติม
มีแต่หอยหยิกเลย
กินบ่ กินแล้วแหละกินแล้วลูก
นี่เถื่อมันก็
อยากกินลูก
หัวอยู่ผู้เดียวนำผ้าห่ม
อืม
มันลืมมันติมจวดเด้
อืม
เดึกๆมา
อืม หวานหวานพี่น้องมาเด้อกินมะม่วงสุกน้ำกันเด้อ
หัวสีสวย
กินไหมอด
หยุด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 ถ่ายคลิป
หยุดหยุดอย่าไล่กัน
นั่งบ่กินบ่
แม่เฒ่ามอนถ่ายคลิปอยู่อย่าดื้ออย่าดื้อ
อ๋ออยากกินแกงมัน
อย่ากินแกนมัน
อยากเห็น
อยากแห่น อยากเห็นแกน
เลย
นี่ก็มะเขา
เพิ่นเจียผลจนบ่คมนะ
ลมนะพี่น้องเอ้ยขับมาแล้วก็ลมลม มีหินเจียบ่ มันจะเอาผ้าอันนั้นขวดมาให้ เจียให้เนาะ
ผลเนี่ย เจียแล้วเพิ่นก็ผล อย่ามาหยอกอยู่นี้ เขาก็เล่นอยู่หน้าบ้านเขา
หอมม่วงๆเลย
หวานหวาน
อืม หวานอะไร
กินกับข้าวบอกข้าวกันหนึ่งฮ้อนๆได้ไหม
ใส่มาไหมข้าวหนึ่งห่อนๆนะโอ้ยแห้งหมักแล้ว หนึ่งข้าวห่อนๆกินกับมะม่วงนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงบ่
ข้าวเหนียวมะม่วง
หนึ่งน้อยเดียวหนึ่งข้าวเหนียวนะ
เมื่อตอนนี้ก็สิเฮ็ดนั่น
เดี๋ยวข้าวเหนียวฮ้อนๆ
สิมกอันเครื่องในไก่
เอาไว้ทางหลังลุง
มก มวยไข่ ไว้
เอา ทำบอก
กินอันนี้ก็ต้องเถื่อก็แล้ว ปาดหน่อยดู
แต่อีแม่ปาดเนี่ยไว้
โอ้ยอาปาดหน่อยดูโอ้ยแม่ปวดแขนแม่
อีแม่ปัด
จักไปได้มัน
อีแม่ปัดไม่ห้อยเล็บเนี่ย
ครึ่ง ครึ่งมาได้
เนี่ยมันจะให้เล็บเรา
มันไปหนักเลยแม่
เอามันหนักมันปวดแขนมันหนัก
มันหนักเลยเพิ่น
เฮ้ยมันเบาเฮ้ย
ไม่ห่างกัน
แล้วเพิ่นซื้อมันน่ะปวดมันเหงาแขน
มีแต่ห้อยเล็บของแล้วพวกเจ้า
จะให้เล็บเล็บไปของมอนยาวเลย
หักเลยกี่
เล็บหัก
หักจำเลย
โอ้ยเจ็บ
เอาอย่าไปแกนกะเอา
มันเจ็บหน่อย
แซ่บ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  มาเด้อพี่น้องเด้อมา หนึ่งข้าวฮ้อนๆ กินครับแซ่บ ประกาศ เฒ่ามากินของหวานกับข้าวนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยแนวผู้เฒ่าเนาะ <laughs> ตะกี้เห็นแต่พ่อแต่แม่เพิ่น มากินของหวานกับข้าว แซ่บบ่พ่อแซ่บบ่ แซ่บ เป็นลูกเห็นพ่อกินของหวานเลยถาม มังโม่กินกับข้าว
หืม
พ่อเฒ่า
กูกินได้ดิ
ก็ได้ อยาก กินหมูกับข้าวกินหมากกระบกกับข้าวพ่อเฒ่า
อืม กินยังต้องใช้เขา
มันต้นแล้วก็กินกับข้าวมันต้นแล้ว ปิ้งพงๆแล้วก็มันบีบๆเนียงใส่กันกับข้าวเหนียวแล้วก็กัดจุ้ยจุ้ย มันเผือกเราเห็นนะ เผือกคือกัน เนียงใส่ข้าวแล้วก็กิน
เป็นมัน
ไว้ปลูกกันตากแดดเมี่ยน ตากแดดแล้วก้าเมี่ยนเอาแนวมัน มะม่วงใหญ่
มะม่วงนับบ้านแล้วก็สิเป็นแบบ
อยากกินหยังจังสิแซ่บ ของกินก็บ่อยาก มีแต่ไก่กับหมู กับปลา ผัก
ก็บ่เท่านั้นแหละอาหารสิกินเพียงแม่
กินกลับไปกลับมาซ้ำไปซ้ำมาอันเดิม ยังอันเดิมอยู่เวียนไปเวียนมาอยู่
บ่ชื่ออันใหม่
เอาอาหารมนุษย์มันก็มีแค่นั้น
อืม
กุ้งหอยปูปลา
อืม
เนื้อสัตว์ กับผักหมี่สีส้ม
ไอ้เจ้ากิน
ก็บ่เท่านั้นแหละอาหารมนุษย์มันมีมหัศจรรย์กว่าหันอยู่บ่คุณแม่
กินแต่หมักมันเดียว
ก็สุดกินดีแล้ว
แซ่บกว่าหันบ่มีบ่
อีหยังแซ่บกว่า
บ่ฮู้ยังบ่อยากฮู้จักว่ามันแซ่บกว่าหันมันบ่มีบ่ <laughs> อาหารแปลกๆนะ
อาหารแปลกๆก็อยู่ต่างประเทศพู้นแล้ว เราไปเจ้าก็ได้
ป้านอนได้แม่บักนี่
ต่างประเทศก็กินคือเฮานี่แหละ
นอนได้
สิแปลกอีหยัง กินคือกันนั่นแหละต่างประเทศกินกุ้งกินปลากินเป็ดกินหอยกิน ไก่กินหมูคือกัน ต่างประเทศเลย ปลาหมึก
แกงปลาหมัก บางคนเขากินเส้นสปาเกตตี
กินปู
อาหารคนมันมีหลาย
มีหยังแหน่มีหลายค่ะ นอกจากปลาไก่เป็ดหมูงัวควาย เอา ปลารสปลาหลาดปลาเค็งปลาเค็ง มีมาละยังอีกนอก
มีหลายประมาณนี้
บ่ได้กินแต่แซลมอนหั้นแหล้วคือประเทศนอกเขา มันซีนมันแซลมอนนะแม่
แต่มัน
มันเป็นน้ำมัน
คอยกินแล้วคำหนึ่งคอยไปเฮือนน่ะนะ
กินแล้วอ้วนนะกินหลายนะคอยว่าแซลมอน
กินแล้วคอยอดกลืนกินซื่อๆ
มันหวานไหน
คอยบ่มักเลยแหละแซลมอนแซลแมนนะ
เอาว่าบ่แซ่บ
แม่นความเจ้าก็กินแล้วก็อดกลืนซื่อๆตอนทะเพชรพาก็ไปเฮือนนางตู่ นางตูนนะ
เพื่อน
อยู่พัทยา กินคำหนึ่งอดกินคำหนึ่ง ถ่ายคลิปทะเพชร จ้ำมันแจวซีฟู้ด
แล้วบอกว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
บอกว่าแซ่บ
อืม
<laughs> บ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วถ่ายคลิป <laughs>
แต่ในใจบอกว่าโอ้ย
โอ้ยในใจหำ พอปิดกล้องแล้วก็ปาดเออข่อยบ่กินน้ำจุเจ้าดอกเออ
สิหักว่ะ
กินเดียวนี่แหละ ถึงเจ้าจะว่าแซ่บก็ว่าซะ
เขาคิดว่ามันจืด
ก็หูสลามน่ะยังพอได้กินยังเป็นได้หูสลามนะ อยากกินลองเบิ่งก่อน
โอ้ยมันก็บ่ลื่นแนวกินอันอื่นปานใดดอก
อืมมันก็คือกัน
อากินนี่กันหมอหน้าเด้อพี่น้องเด้อพาร้านกินมะม่วงสุกโอเคบาย